สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง pingpong review เหมือนเคยนะครับ วันนี้ผมเอาไม้ IOLITE NEO นะครับ มาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับไม้ IOLITE NEO นะครับ เป็นไม้ตระกูล ALC นะครับ ที่ผมเคยตีแล้วรู้สึกว่ามันเด้งมากที่สุดเลยนะครับ ในบรรดาไม้ ALC นะครับ ไส้ ALC นะครับ ไม้ IOLITE NEO นะครับ เป็นไม้ที่มีความเด้งนะครับ หรือมี speed ที่มากนะครับ แต่ก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ตีสนุกครับ control อยู่ในระดับที่โอเคนะครับ เนื่องจากมันเป็นไม้ที่มีความเด้งมากนะครับ แต่การ control ผมก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังอยู่ที่ระดับที่โอเคอยู่นะครับ แล้วก็มันมีความนุ่มนะครับของไม้ฮิโนกินะครับ ผสมผสานกับไส้ที่เป็น ALC นะครับทำให้การ control เนี่ยมันอยู่ในระดับที่โอเคนะครับ แล้วก็มีแกนไม้นะครับ ที่ค่อนข้างหนานะครับ จุดนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะเพิ่มความเด้งให้กับไม้นะครับ ด้วยแกนไม้ที่หนานะครับ ความเด้งผมเคยตีเทียบกับไม้อะมูตาดนะครับ โดยใช้ยางชนิดเดียวกันนะครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ พบว่าไม้ IOLITE NEO นะครับ เด้งกว่าไม้อะมูตาดนะครับ โดยคาดว่าไม้ IOLITE NEO ตัวนี้นะครับ น่าจะเด้งพอๆกับ หรือใกล้เคียงกับไม้ซาเดียสนะครับสำหรับความเด้งส่วนใหญ่นะ ผมคิดว่า น่าจะมาจากแกนไม้ที่หนานะครับ ซึ่งจากการใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับ ชั้นไม้ทุกชั้นไม้นะครับ ของไม้ IOLITE NEO นะครับ ทุกชั้นไม้จะหนารวมกันอยู่ที่ประมาณ 7.5 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งจัดอยู่ในเกณฑ์ไม้ที่หนากว่าไม้ปกติทั่วไปนะครับ จากการใช้ไม้ IOLITE NEO ครับ ติดกับยาง ดิกนิก05 นะครับ แล้วก็ เทเนจี้19 ครับ ผมรู้สึกว่าไม้ IOLITE NEO นะครับ เข้ากับดิกนิก05 มากกว่าครับ เนื่องจากรู้สึกว่าเมื่อใช้ดิกนิก05 นะครับ จะรู้สึกว่ามันมีความเสถียรมากกว่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ มันก็แล้วแต่บุคคลนะครับ มันไม่ได้เหมือนกันทุกคน บางคนอาจจะชอบ Tenergy 19 มากกว่าก็ได้นะครับ หรือว่า อาจจะลองไปติดกับยางอย่างอื่นก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะยางครับ เพื่อให้ดูภาพรวมของไม้ IOLITE NEO นะครับ แล้วก็จะชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ว่าไม้มีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ไปกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ ลอกยางออกหมดแล้วนะครับ เรามาดูหน้าไม้กันเลยครับ หน้าไม้ข้างบนนะครับ ก็จะมีคำว่า BUTTERFLY นะครับ แล้วก็พร้อมกับโลโก้ปีกผีเสื้อของ BUTTERFLY นะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่า IOLITE NEO นะครับ Arylate Carbon นะครับ The Performance นะครับ Speed Fast นะครับ Feeling Soft นะครับ Made in Japan ครับ ด้านหลังไม่มีสกรีนอะไรนะครับ จะมีแค่เฉพาะด้านหน้านะครับ แล้วก็ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงด้ามไม้นะครับ แล้วก็ตูดไม้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า IOLITE NEO นะครับ แล้วก็มีโลโก้ของ BUTTERFLY สีฟ้าเขียนว่า Hybrid Table Tennis Racket นะครับ ส่วนตรงตูดก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ เป็นโลโก้ของ BUTTERFLY แล้วก็ประทับตา JTTAA นะครับ โอเคครับ เรามาดูน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักไม้ผมค่อนข้างเบานะครับ หนักประมาณ 81 กรัมครับ ไม้นี้ครับ โอเคครับ สำหรับ pingpong review วันนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ หากใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์แนะนำติชมมาได้เลยนะครับ ยินดีรับทุกคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ